คือประเภทในการเรียนออนไลน์นะครับ คุณเคยทำหรือเปล่านะ
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
สวัสดีครับ ผมหรรษาซ่าๆอันนี้ก็คือประเภทในการเรียนออนไลน์นะครับ คุณเคยทำหรือเปล่านะ เป็นยังไงไปดูกันเลย
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุณครูนะครับ วันนี้เราก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ
น่าเบื่อจังเลย ปิดกล้องดีกว่า
วิชา เราจะมาเรียนเรื่องสมการกันนะครับ สมการนี้จะเป็นสมการ
เอา ปิดกล้องกันหมดเลยเออกูปิดมั่งก็ได้
โอเค
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนในวิชา ภาษาไทยนะครับ
ภาษาไทย
วิชาภาษาไทย
เอ้ย น่าเบื่อจัง
ใคร มีใครท่องพยัญชนะกอไก่ฮอนกฮูกไม่เป็นไหมครับ
โดดเรียนดีกว่า เออ
อย่าเพิ่งโดดเรียนครับ
ตึ๊ด
วิทยาศาสตร์นะครับ
ง่วงจังเลย
เรียนเกี่ยวกับ ถามครับ
กว่าหนึ่งครับ
อันนี้คุณกวนตีนผมเหรอครับ ขอถามคุณหรรษานะครับ หรรษาครับ นักเรียนครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ผมมีคำถามครับ ขั้นตอนทางวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องขั้นตอนทางประวัติศาสตร์นะครับผมขอพูดแบบนี้ก่อนขั้นตอนทางประวัติศาสตร์มีกี่แบบครับ มีกี่วิธีครับ มีกี่ขั้นตอนครับ นักเรียนช่วยตอบครูด้วยครับ นักเรียนครับช่วยตอบครูด้วยครับ ได้ยินไหมครับ นักเรียนช่วยตอบครูด้วยครับ นักเรียนครับได้ยินไหมครับ โอเคงั้นเราคำถามต่อไปเลยนะครับ นักเรียนไม่ตอบนะครับสงสัยจะตอบไม่ได้ คำถามต่อไปนะครับ หลักการแบ่งหลักฐาน
อาจารย์ลืมเปิดไมค์อะ โอ้ดีจริงๆจะได้ไม่ต้องเรียน
นักเรียนบอกว่าครูลืมเปิดไมค์เหรอครับ เอาครู
ลืมปิดไมค์
พูดไปจะจบแล้วครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาภูมิศาสตร์นะครับ วันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับประเทศ นิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่จะเลี้ยงวัว
จ้าครับจ้าครับ จ้าครับจ้าครับผมมีคำถามครับ
ครับผม นี่แหละครับ
เป็นอะไรทำการเกษตรครับ
ครับ เป็ดปักชำปะครับ
เป็ดปักกิ่งครับ
อ๋อครับ
จารย์ครับจารย์ครับประเทศอะไรอยู่ในกวางครับ
อันนี้
ประเทศอะไรอยู่ในกวางครับ
อ่า ประเทศอเมริกาครับ
ผิดครับอินเดียครับ พาม
อ๋อโอเคครับทำไม ครับผม
แล้วผมมีอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์
ได้ครับถามมาเลยครับ
อะไรสูงกว่าภูเขาเอเวอเรสต์ครับ
ก้อนเมฆครับ
ผิดครับยาครับ
ทำไมครับ
จะถามอะไรกันนักกัน
มีใครสงสัยอะไร
เพราะ
หนาเนี่ย
ไหมครับ
ว่า
ถามได้นะครับ
ภูเขา
ก็จบการเรียนในวิชาเศรษฐศาสตร์ไปแล้วนะครับ ก็ขอจบการ เรียนเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
คร
สวัสัดีครับ
บ
ไอ้จานออกไปแล้วอาจารย์ออกไปแล้ว
จ้าออกไปแล้วจ้าออกไปแล้วโปรโมทจะว่าโปรโมทจะว่า
มา มา
มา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 เดี๋ยว
ครูจะเช็คชื่อนะครับ เด็กชายหรรษามาไหมครับ
มาฮะ
เด็กชายฟิล์มมาไหมครับ
มาครับ
เด็กชายพิจิตรมาไหมครับ
ยังไม่มาฮะ
จะ เขาสั่งก็ได้คงไม่ต้องเรียนกันแล้วมั้ง นี่จะไม่มาอีกเนี่ย ตอนนี้มันก็ บ่ายโมงแล้วนะ เริ่มเรียนตอนบ่ายบ่ายสองแค่เข้านานเกิน ก็ไม่ได้เรียนกันพอดี แต่คงจะไม่ได้เรียนแล้วล่ะเข้าอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้ยังไม่มาอีกนะ เพื่อนโทรไปตามมันดิ
ตัวตาม
ไม่ต้องมาแล้วเข้าเรียนก็สายติดกันเรียน
ไว้มาช้าขนาดนี้ไม่มาพรุ่งนี้เลยเหรอ
มาแล้วมั้งเนี่ย นักเรียนนะครับ ก็เรียนกันเสร็จไปแล้วเนาะวันนี้ครูก็จะสั่งการบ้านนะครับ ก็ตั้งแต่หน้า 999 นะครับ ถึงหน้า 99 นะครับ ก็การบ้านก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ การบ้านสั่งน้อย
สั่งเยอะจังเลย
เดี๋ยวมอบให้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ เคยทำกันบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ นะครับ มีใครจะโปรโมทอะไรไหมครับ
ผมครับก็ช่องของผมนะครับ ก็คือช่องไผ่ Channel นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์กด แล้วก็ จะได้ไม่พลาดในการชมคลิปต่างๆนะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ
มามี
Facebook ของผมนะครับ UW Gaming นะครับ เป็นเพจ stream Roblox แล้วก็ลงคลิป Roblox ต่างๆนะครับ ก็ ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะ ทำลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ไปกดติดตามแต่ละเพจได้เลยนะครับ หรือ YouTube นะครับ ไปติดตามมันได้เลยนะครับ ก็ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ